โจบ้านโนนค้อด้วยครับ มื้อนี้นะครับ มีเมนูมาฝากครับ แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดขอนขาวนะครับ ซื้อเห็ด เอ่อ ขอนขาวมาหกสิบบาทนะครับ แกงกินแลงนะครับ ไปตลาดนะครับ ว่าจะซื้อเห็ด เห็ดฟางก็บ่มีนะครับ ก็เลยได้เห็ดขอนขาวมา เห็ดขอนขาวนี่มันจะ อันนี้ครับ ก้านมันเนาะ คืออันหยังล่ะ คือต้นมันบ่เนาะ มันจะแข็ง ต้องตัดออกหลายๆเนาะ ส่วนมากตัดออกหลายนะ แต่ว่าถ้าเห็ดนางฟ้ามันก็จะอ่อนกว่ากันเนาะครับเนาะ เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดบดนะครับ ผมแต่ว่าเห็ดอันนี้มันต้องตัดออกหลายเติบนะครับ ผมแกงนะครับ แกงใส่ผักกะแยง แกงใส่ผักอีตู่นะครับ เมนูมื้อแลงนี่ครับ อาหารจานเด็ดนะครับ ได้เมนูหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนผสมนะครับ ก็จะมีนะครับ ผักอีตู่นะครับ ผักกะแยงนะครับ แล้วก็ผักติ้วนะครับ เป็นส่วนผสมนะครับ แล้วก็หอมนะครับ พริก ตะไคร้นะครับ ตำนะครับ ตัวนี้ซอยซอยตำบักพริกกับหัวหอมนะครับผม กับผักนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะแกงเห็ดนะครับผม ตำหัวหอมนะครับ แล้วก็พริกนะครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือ สองช้อนนะครับ ชูรสนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่พริกนะครับ พริก พริกสามหน่วยก็พอนะครับ กลัวเผ็ด อุ้ย เติม ครับ เห็ดนะครับ แล้วก็หัวสิงไคตะไคร้นะครับ เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี เอ่อ ที่ตำเมื่อกี้นะครับ หัวหอมกับ เอ่อ เกลือ ใส่เกลือรสดีนะครับ พริกนะครับ แกงง่ายๆนะครับ แกงมื้อนี้แกงง่ายๆนะครับ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำ หรือบางที่เขาก็แกงใส่กับ น้ำยะนางก็ได้นะครับ แต่อันนี้บ่ได้แกงใส่กับน้ำยะนาง ครับ ใส่ประมาณสอง เอ่อ สอง สองอัน อิหยังล่ะ เอิ้นอิหยังล่ะครับนี่ <laughs> สองถ้วยเนาะ ถ้วยตวงนะครับ ครับ หลังจากเติมน้ำแล้วก็ปิดฝานะครับ อุ๊ย ลืมลืมครับ ลืมลืมพ่อครัวลืม เติมน้ำปลาก่อนนะครับ น้ำปลา เพื่อความหอมนะครับ เติมน้ำปลาร้าสุกนิดนึงนะครับ นี่ เพื่อความหอมนะครับ เดี๋ยว หลังจากเฮ็ดแล้วสุกแล้วเนาะครับ ใกล้สุกแล้วเราค่อยมาชิมอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะแซ่บบ่แซ่บนะครับ ผมเราค่อยเติมพวก อะไรนะครับ ผักติ้วนะครับ แล้วก็ ผักอีตู่แล้วก็ ผักกะแยงนะครับ ผมเพื่อความหอมนะครับ วันนี้นะครับ แกงเห็ดง่ายๆครับ อีสานบ้านเฮานะครับ พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อลองแกงเห็ดเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ครับหลังจากเดือดแล้วนะครับ เติมผักนะครับผักติ้วนะครับผักติ้วลงไปเลยนะครับ ผักอีตู่นะครับ ผักอีตู่ผักแยง ถ้าบ่นัวนะครับก็เติมน้ำปลาได้นะครับ ปิดฝาครับปึ๊บนี่ หลังจากสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เปิดหม้อครับโอ้ยเดือดเลยบัดนี้ครับ ชิมรสชาตินะครับ ตามใจชอบครับ อืม โอเค อร่อยแล้วครับ มื้อนี้แกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดขอนขาวมาฝากนะครับ มาต้อนนำกันแซ่บๆนำกันเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ